ฟักทองพี่น้อง สิแกะฟักทองเชื่อม สับไปแล้วค่ะนี่ ตัดไปแล้ว หน่วยน้อยนึง ฟักทองหน่วยน้อยนึง เดี๋ยวสิไปเอาเม็ดมันออก หลานน้อยจะกินฟักทองเชื่อม ก็สิมาแกะใส่หม้อล้าง สุขสันต์วันครอบครัวเด้อมื้อนี้จ้า 14 เมษา วันครอบครัวเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปไสดอก ยายยอก็ได้อยู่บ้านคือเก่าน่ะ เฮ็ดอันนี้ให้หลานน้อยกิน บ่ได้ไปเที่ยวก็หาเที่ยวให้มีความสุขเด้อ สนุกสนานเนาะจ้า แต่ว่าอากาศเป็นครึ้มๆ มื้อนี้คือฝนสิตกอยู่น่ะ สิแกะไอ้ฟักทองน้อยๆ ดอกพี่น้อง แล้วเข้าครัวคือเก่าน่ะ ไปทางใดก็ได้ ให้ลูก ให้หลาน หลานน้อยกิน หลานน้อยอยากกินฟักทองเชื่อม ล้างแล้วก็สิเชื่อม อาหารการกินค่ะ ม่วนบ่ ไปเที่ยวสงกรานต์ม่วนกันบ่ มื้อนี้ก็วันก็วันครอบครัว วันผู้สูงอายุบ่มื้อนี้ 14 กุมภาเนาะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ยายยอก็บ่ได้ไปบ้านเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานปีนี้ก็ได้ หลายๆ อย่างค่ะ บ่สะดวก <laughs> สะดวกยามใดก็สิไปเฮ็ดพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮาพร้อม หลายอย่างหลายแนว บ่ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้พ่อให้แม่เลยปีนี้ แต่ว่าเฮาสะดวกเฮาก็ไป ไปได้ก็ไป ถ้าไปเที่ยวก็ให้มี เที่ยวให้มีความสุขสนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อ เล่นให้อยู่ในขอบในเขตเนาะ สงกรานต์ก็ได้ เตรียมฟักทองแล้วก็สิคุยไปนำ ล้างไปล้างไป เดี๋ยวไปปลูก ล้างทอง เชื่อม เอาเม็ดไปแต่ปลูก เม็ดมาหน่อยนึงพี่น้องนี่ เม็ดฟักทอง ที่เอาไปก้าไว้ข้างล่างเพื่อได้กิน ล้างแล้วก็เดี๋ยวก็ตีล้างค่ะ หน่วยน้อยนึงพี่น้องเนี่ย หน่วยบ่ใหญ่ดอก ซื้อมา 20 บาท หน่วยนี่นะ ก็สิเชื่อมค่ะ บัดสิเชื่อมให้กินเด้อ